สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิวให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นต้องบอกว่าเป็นรุ่นประหยัด แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับสำหรับ iPhone 11 ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ชิปเป็นชิป Apple A13 Bionic นะครับ กล้องหลัง 2 ตัวเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าใครที่มีงบประมาณ 10,000 นะครับ หรือว่าประมาณ 9,900 ก็สามารถเลือก iPhone รุ่นนี้ไปใช้งานได้นะครับ ในเรื่องของสเปคใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วหลายปี แต่ iPhone 11 ก็เหมาะที่จะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังไงลองเปิดใจนะครับ ซื้อไปใช้งานได้ ถ้าเรามีงบไม่เกิน 10,000 บาท บอกเลยว่าเหมาะกับท่านแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 11 รุ่นนี้ จุดเด่นหลักๆของ iPhone 11 นะครับ ก็คือในเรื่องของสเปคที่ยังใช้งานได้ดี แล้วก็ลื่นไหลมากๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อไปใช้งานทั่วไปดูหนังเล่นเกมนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของกล้องนะครับ โดยเฉพาะกล้องหลังมีเลนส์ ultra wide ให้นะครับ สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ ซื้อไปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าแบตอึดมากๆนะครับแล้วก็มีความทนทานด้วย มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ โดยหลักๆก็จะเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีม่วงนะครับ รวมถึงสีเขียวมิ้นท์ด้วย ใครที่สนใจ iPhone รุ่นนี้ เดี๋ยวลองมาดูราคาใหม่ล่าสุดกันนะครับว่าล่าสุดลดเหลือเท่าไหร่สำหรับ iPhone 11 ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ชอบร้านไหนกดเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 ล่าสุดต้องบอกว่ามีเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องศูนย์ตอนนี้ไม่มีจำหน่ายเลยนะครับ ถ้ามีก็อาจจะหายากนิดนึงสำหรับ iPhone 11 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นไทยโมเดล TH หรือว่าโมเดลไทยก็คือเป็นเครื่องไทยประกันจะเป็นประกันร้าน ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 3 ความจุ วิธีการจ่ายเงินเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าการโอนผ่านทางธนาคารรวมถึงการผ่อนนะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้ iPhone 11 นะครับมีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ตัวเครื่องมีประกันให้นะครับเป็นประกันร้าน 1 ปี จากราคาปกติ 15,990 บาท ลดราคาเหลือ 1736 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ก็คือสีม่วง สีดำ สีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีขาวนะครับความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 11 เป็นเครื่องไทยนะครับประกันร้าน 1 ปีเหมือนกัน จากราคาปกติ 14,900 ลดราคาเหลือ 9,990 บาทนะครับแล้วก็มีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วย ในส่วนของสีมีให้เลือก 4 สีนะครับความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกัน 3 ร้าน โดยที่จะเป็นเครื่องไทยทั้งหมดเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone 11 นะครับจาก Lazada ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรลองกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อน ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 มีมาให้ดูกัน 2 ร้านนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้มีให้เลือก 2 ความจุนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันร้าน 1 ปี จากราคาปกติ 13,000 บาทนะครับลดราคาเหลือเพียง 9,980 บาทเท่านั้นมีให้เลือก 4 สีนะครับสีดำสีขาวสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีม่วง ความจุก็มี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากร้านให้ 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 11 เป็นเครื่องไทย มีให้เลือก 2 ความจุ ตัวเครื่องรับประกันร้าน 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 475 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ความจุก็มี 2 ความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน 2 ร้าน ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่า ราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับเดือนพฤศจิกายน ราคาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ยังน่าสนใจไหม เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True dtac นะครับนี่นะครับสำหรับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุด แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าของ True แล้วก็ dtac นะครับที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับส่วน True ก็จะเป็นคนที่ถือบัตร True Black Card แล้วก็ True Red Card นะครับตรงนี้ใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไป ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสำหรับ iPhone 11 มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สำหรับความจุ 64 กิกนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อได้ที่ราคา 6,150 ถ้าเป็นโปร 899 ก็ราคา 7,650 โปร 599 ราคา 9,250 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นความจุ 128 กิกก็ซื้อได้ที่ราคา 8,150 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 9,650 โปร 599 ราคา 11,250 ทั้ง 3 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับนี่เป็นโปรสำหรับลูกค้า True dtac นะครับที่ใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไป ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อีกแบบหนึ่งนะครับจากค่าย True dtac เหมือนกัน ก็จะเป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับก็จะเป็นราคานี้มีให้เลือก 2 ความจุ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นลูกค้า dtac แล้วก็ลูกค้า True นะครับมาดูตัวอย่างสำหรับลูกค้า dtac ก็มีให้เลือก 2 ความจุสำหรับความจุ 64 กิกมีให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 6,650 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 899 ราคา 8,150 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 โปร 599 ราคา 9,750 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท โปร 499 ราคา 1,950 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นความจุ 128 กิกซื้อได้ที่ราคา 8,650 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 บาท โปร 899 ราคา 1,150 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 โปร 599 ราคา 11,750 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 499 ราคา 12,950 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับทุกโปรก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน นี่เป็นตัวอย่างโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 11 ล่าสุดจากทางด้านค่าย True dtac นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 6,150 ถ้าย้ายค่ายก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกนะครับ แนะนำลองไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับ ถ้าเราชอบค่อยสั่งซื้อนะครับ ส่วนค่าย AIS นะครับ iPhone 11 ตอนนี้สินค้าหมดเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น iPhone 12 นะครับ ราคาก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 6,900 บาท ส่วนคนที่ย้ายค่ายนะครับลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 5,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ลองไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับเป็นโปรใหม่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ